มิเกล อาร์เตต้า ขอให้แฟนบอลปืนใหญ่อาร์เซนอลอย่าอาฆาตโอบาเมยังถ้าเขาเนี่ยลงเอยกับสิงห์บลูเชลซี มิเกล อาร์เตต้า เฮดโค้ชของอาร์เซนอลปากบอกไม่อยากเห็นแฟนบอลไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยอาฆาตมาดร้ายใส่ปีแอร์ อเมริก โอบาเมยัง อดีตผู้เล่นหากเขาเนี่ยย้ายมาเล่นให้เชลซี แต่ตีความระหว่างบรรทัดคล้ายจับหอกกระบองเนี่ยแขวนให้ทัวร์ลง ปีแอร์ เอมริก โอบาเมยัง อดีตกัปตันทีมปืนใหญ่อาร์เซนอล ขอให้ทีมยกเลิกสัญญาเพื่อไปล่าฝันกับบาร์เซโลนาเมื่อเดือนมกราคม แต่พอเวลาผ่านไปไม่นาน แข้งวัย สามสิบสาม ปี มีข่าวเชื่อมโยงกับคืนพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้ง เพื่อสวมเครื่องแบบคู่อริร่วมกรุงลอนดอนนะครับ แน่นอนว่ากรณีศึกษาคล้ายๆกันก่อนหน้านี้ ผู้เล่นในลักษณะดังกล่าวจะโดนแฟนบอลอดีตต้นสังกัดจงเกลียดจงชังอย่างมาก เหตุนี้มิเกล อาร์เตต้าจึงวอนขอให้แฟนบอลไอ้ปืนใหญ่เหลือที่ยืนแก่โอบาเมยังด้วย อย่าจองเวรล้ำเส้น มาฟังคำพูดของมิเกล อาร์เตต้าหน่อยเขาบอกว่า มันก็นานมาแล้วจากตอนที่โอบาเมยังเนี่ยโดนริบปลอกแขนเพราะปัญหาทางวินัย ผมคงไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรที่มันเกิดขึ้นได้ เพราะผมเองเนี่ยชัดเจนและซื่อสัตย์ต่อความคิดเห็นของตัวเอง อะไรก็ตามที่ทำลงไปก็เพื่อปกป้องสโมสรของเรา สิ่งนั้นมันชัดเจนซื่อตรงที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ โอบาเมยังเนี่ยคือผู้เล่นที่พิเศษ หมอนั่นเนี่ยสร้างประโยชน์มากมายแก่เรา และสโมสรก็ซาบซึ้งต่อสิ่งที่เขาทำให้ทีม ผมก็คงหวังว่าเขาจะได้รับปฏิกิริยาที่ดีเมื่อเผชิญกับแฟนบอลอาร์เซนอล เพราะเป็นสิ่งที่ต้องคู่ควรอยู่แล้ว ช่วงเวลาแบบนั้นน่ะเมื่อเกิดในอาชีพนักเตะของคุณ มันก็คือวิถีทางเฉพาะของใครของมันเมื่ออยู่ต่างสโมสรกันไป โอบาเมยังครับเหลือสัญญากับบาร์เซโลนาถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนราคาไม่เกิน ยี่สิบ ล้านปอนด์ เพราะทีมต้องการลดเพดานค่าเหนื่อยต่อฤดูกาลไม่ให้ผิดกฎ Financial Fair Play นะครับ อือหือ ก็ต้องมาตามดูอนาคตของโอบาเมยังกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เขาจะกลับมาจริงๆหรือเปล่านะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ